น่าเป็นห่วงท่านประธานครับ
ผู้หญิงประเภทนี้นี่เขาคิดแต่ตอนยืนอย่างเดียวเลยเหรอครับ
มัน เขาบอกว่าจากสถิติการหาคู่เนี่ยนะ ชายไทยเกินครึ่งเนี่ยเลือกผู้หญิงที่มีเงินเดือนเกิน สามหมื่น ขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเงินเดือนไม่ถึง สามหมื่น ขอประทานโทษสิ่งแรกเลยไม่ต้องอัพสวยอัพงามอัพเงินเดือนก่อนครับท่านประธานครับ ผู้หญิงจำเป็นต้องอัพเงินเดือนแล้วครับวันนี้ครับเพราะผู้ชายเขาดูแล้วมันจะไปไม่รอด ถ้าเกิดไปอยู่กับเขาเรียกกัดก้อนเกลือกินเนี่ยไม่ได้ครับต้องกินเกลือตลอดแน่นอนครับท่านประธานครับ
ผู้ชายที่จะหาเลี้ยงผู้หญิงอย่างเดียวไม่มีแล้วเหรอครับ
ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ครับจะไปเอาสวยเอางามอย่างเดียวไม่ได้ครับดูความสวยความงามหน้าที่สวยงามทำให้สวยงามเป็นหน้าที่ของตัวต่อเขาครับ แต่ถ้าอยากจะได้คู่จริงต้องอัพเงินเดือนแล้วครับต้องมีเขาเดียวครับก็ถึงจะอยู่กันได้ครับ สำหรับผู้หญิงที่เขาเลือกผู้ชายผลสำรวจมาว่าผู้หญิงให้ความสำคัญกับส่วนสูงเป็นหลักครับผู้ชาย ผู้ชายนะครับที่ผู้หญิงเลือกคือต้องมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร น่าเป็นห่วงท่านประธานครับ
ผู้หญิงประเภทนี้นี่เขาคิดแต่ตอนยืนอย่างเดียวเลยเหรอครับ
มัน แนวนอนน่ะจะเสมอภาคกันแต่มันเจอกันตอนยืนก่อนครับท่านประธานครับ นอนทีหลังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างท่านประธานเนี่ย ถ้าเป็นสมัยเนี้ยเขาไม่เลือกแล้วครับ
ครับ
แต่สำหรับท่านประธานที่ท่านมีคู่มาได้เนี่ยทั้งทั้งที่ความสูงท่านไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยนะ
เพราะอะไรครับ
เพราะผู้หญิงเข้าใจว่าคนตัวเตี้ยจะมีความต้องการสูงครับท่านประธาน
อันนี้แหละเป็นเหตุที่เขาได้แต่งงานกันนะนะฮะ
ใช่ครับแล้วผมก็เชื่อว่าภรรยาท่านประธานก็น่าจะผิดหวังพอสมควรด้วยกันนะครับ มันเป็นแค่ความต้องการแต่ปฏิบัติการไม่สูงครับท่านประธานครับท่านครับ
แต่อยากจะเรียนสาวๆทั้งหลาย ว่า ถึงรูปร่างดูไม่ดีในแนวตั้ง แต่ไม่เคยมีปัญหาสักครั้งในแนวนอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้รู้เถอะครับว่าคนเตี้ยๆอย่างนี้มีความต้องการสูงเสมอ
ท่านสมชายชี้แจงได้ชัดเจนมากครับ